ว้าว Amazing
ก็
ส่วนมะม่วงอัล
ยาเร อัลมอนด์
มอน ชอบดี
ไม่ซอยโลกี
อ๋อนี่
โบ อะไรนะขับรถแต่เข้าอุโมงค์ ไว้เจอกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึง Jomtien แล้ว หาด Jomtien นะจ๊ะ โอ้ย หาที่จอดรถ นักท่องเที่ยว วันนี้ อย่างนี้ไม่ไม่ผิด กำลังหาที่ นั่งอยู่ ที่นั่ง อ้าว ไฮ ทำไมมาอยู่นี่
กุ้งอันเท่าไหร่
หนึ่งสองร้อยจ้ะละ
อันนี้สุกใหม่ไหม
หนึ่งหนึ่งมาสุก
เออ ตายจะกินหมดไหมเนี่ยเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบจ้ะ
เขาขูดอันนั้นให้เนาะ ตัดหนัง ได้เวลากินอีกแล้ว อันนี้นะตำถั่ว หอยจ้อ ส้มอะไรอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ยำไข่ แมงดา ยำรวม ส้มตำปลา ปูปลาร้า กุ้งย่าง แล้วก็ริมนั่งอยู่ชายหาด Jomtien อร่อยมาก
ของไม่แพงนั่น
เออจริงด้วย สองโลโลสองโล
คุณยายตัด
จะได้ก็
Mango. Det, men de är inte mogna. Men det är jättegoda. Blackfish. Grilla blackfish. มาแล้วจ้าปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
แห้งครับ